สถานีขนส่งจังหวัดกำแพงเพชร
ไหนคะกรุงเทพไง
เทพ จักรยานไปได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้นะ
9:30นะคะ
9:30เหรอ
ใช่กรุงเทพ
ถึงกรุงเทพกี่โมงได้
กรุงเทพประมาณบ่าย 3:30ค่ะ
ค่าจักรยานเท่าไหร่
จักรยานก็300
โอ้ไปอยู่วันก่อน
ไปเท่าไหร่
ไป100 เดียวเอง
ว้าย100เดียวไปได้เหรอ
เคยไปแล้ว
100เดียว
วงสวรรค์เคยไป2 ครั้งแล้ว
เหรอ
ครับ
คนไปด้วยป่ะ
ไปด้วยครับ
ครับพี่ก็ไปด้วย
ไปก็ไปช่วยกันไป
ช่วยกันเนาะโอเคครับค่าคนหนึ่งค่าจักรยานหนึ่งครับผม เคยไปแล้ว เท่าไหร่ครับ
440
440 บาท
440รวมจักรยานแล้วใช่ไหมครับ
พี่ก็เอา เดี๋ยวพี่เข้าของ
บวกแล้วค่ะพี่คะ
โอเค
ไปไหนน้องไปไหนกรุงเทพเปล่า
เชียงราย
เชียงรายรอนั่นเลยลูก
เดี๋ยวแพ็คจักรยานก่อน
จ้ะแป๊บนึงค่ะพี่
เดี๋ยวเราไป ได้ตั้งก็ได้นอนก็ได้
นอนก็ได้
มอไซค์ยังได้เลยสบายเลย
มอไซค์ขึ้นไปแล้วคัน
จอดแบบมอไซค์ก็ได้ครับ
มันเพราะว่ามันมีของผู้โดยสาร
แล้วก็ผูก ได้ยังไงก็ได้
เดี๋ยวผมดูอันนั้นก่อนถ้าไม่งั้นต้องเอากล้อง เอาพาดไว้แค่นู้นไงตะเบิ้ม ติดอีก
ลองดู
เอาพาดไว้อย่างมอไซค์อะ
เนาะพาช่องนี้เนาะหรือช่องนี้ ช่องนี้
เดี๋ยวเข้านี่แหละครับเดี๋ยวพาดเนี่ยไปขึ้นยกเนี่ยมาเดี๋ยวดูบุหรี่แป๊บเดี๋ยวยกไว้ให้ครับ
ได้
เนี่ยมัน อันนั้นเดี๋ยวกระเป๋าเขา เราจะได้ มันเอากระเป๋าออกได้กระเป๋าออกได้ก็นอนเนี่ยไปเนี่ย เดี๋ยวมันต้องเอาตูดเข้า
นี่กระเป๋าไว้นะ มากระเป๋ามาเราไหม
กระเป๋าเขาแยกไว้เนี่ยเอาตูดเข้าไปเอาหัวเข้าไปไม่ได้หรอก
ไม่เท่าไหร่เนี่ย
สอง
หลานด้วยเช้าด้วย ไม่มีใครไปส่งหลาน
ผูกไหมครับ
7:30เลย
ต้องผูกไหมมีเชือกอยู่
ต้องครับพี่
ไม่ต้องเนาะ
ไม่เป็นไรแล้ว
เดี๋ยวเอาเข็มใหม่ออกไปเดี๋ยวมันแตก
พี่ลองดูแล้วกันพี่จะจัดแค่นั้นนะ พี่เก็บอะไรได้เก็บ เอา จะไปเก็บกล่องกุญแจข้างนู้นด้วย กล่องกุญแจฝั่งนู้นน่ะ ไปเก็บด้วย เดี๋ยวแป๊บนะครับ
ไปเอาของขึ้นรถแล้ว
ยังนี่มันต้องเอาขึ้นก่อน
ขึ้นลำบาก
ของขึ้นลำบากเขาบอกกระเป๋ามันง่ายแป๊บเดียว นั่งรอก่อนครับ9:30 9:30
เออ มายืนดูเขาเฉยๆ มอไซค์คนอย่างนี้ก็เสียค่าที่ยังไง เนี่ยอย่างนี้ก็เสียค่าที่ยังไง
เสียค่าต่างหากครับ
ต่างหากใช่ไหม
ใช่
กับคนใช่ไหม
ใช่
เออ มอไซค์นี่อีกต่างหากมั้งเนาะ
มอไซค์ก็อีกราคาหนึ่ง
เออ
โอเคขอบคุณมากพี่กระเป๋าด้วย โอเคครับ ออกจากหมอชิตได้เวลาปั่นไป กรุงเทพอภิวัฒน์ครับ เพื่อที่จะขึ้นรถไฟครับ ระยะทางคร่าวๆนะครับ จากหมอชิตไป กรุงเทพอภิวัฒน์ ประมาณ 3.5 กิโลเมตรครับผม ผ่าน JJ Mall ครับ วันนี้รถราค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ปั่นได้สะดวกนิดนึงฮะโชคยังดีนะครับที่รถคันหน้าติดไฟแดงฮะเราก็ลัดเลาะไปตามช่องแล้วครับ ตรงนี้รถติดไฟเพื่อที่จะรอเลี้ยวขวาเราก็เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราจะ หาจังหวะที่จะออกขวาแล้วก็เลี้ยวขวาไปตาม รถยนต์เลยครับผม ช่วงนี้จังหวะดีครับ ได้ไฟเลี้ยวขวาพอดีเราเร่งความเร็วสปีดขึ้นไปเลยครับ แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ผ่านปลอดภัยนะ ถึงจากจุดนี้ไปนะฮะก็ ถึงเลยนะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะถนนเส้นนี้ค่อนข้างที่จะรถน้อยมากๆนะครับ ยกเว้นรถประจำทางเท่านั้นเอง แล้วก็รถแท็กซี่ครับผม ถึงแล้วครับตรงนี้ไม่มั่นใจนะครับว่าจะเป็นด้านหน้าหรือเป็นด้านหลังครับ คือขวามือของผมนะครับมันจะเป็นรางรถไฟแล้วก็มันจะมีรถไฟหัวรถจักรจอดกันเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ เดี๋ยวเราเข้าประตู น่าจะเป็นประตูหนึ่งนะ เพราะว่า ไม่แน่ใจว่าประตูไหน เข้าประตูหนึ่งก่อนครับ เจ้าหน้าที่เรียกให้ผู้โดยสารเตรียมพร้อมนะครับขบวนรถที่เราจะนั่งโดยสารไป มาถึงแล้วนะครับ ก็ต่อแถวกันเพื่อที่จะ ขึ้นลิฟต์หรือบางส่วนก็ขึ้นบันไดเลื่อนนะครับ ตรงนี้ก็จูงจักรยานทยอยตามหลังกันไปนะครับ คือเรามาถึงตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ว่าเราจะทันหรือไม่ทันนะครับ เพราะว่าเขาเผื่อเวลาประมาณ 15 นาทีนะที่จะเรียกผู้โดยสาร ขึ้นไปยังประจำขบวนรถครับผม และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือ มันง่ายมากๆนะครับ เพราะว่ามีลิฟต์ตัวใหญ่เลยทีเดียวนะครับ สามารถจุจักรยานเข้าไปเต็มคันเลยนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะผู้โดยสาร เข้าไป โดยสารลิฟต์ได้อีกชั้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้เราก็มาถึงตู้สัมภาระของรถไฟแล้วนะครับ สัมภาระของเราเราก็ต้องจูงเองผูกเองมัดเองนะครับ แล้วก็ดูแลเองนะครับ เพียงแต่ถามเจ้าหน้าที่ว่า จะ ให้ผูกตรงไหนแค่นั้นเองครับผม แล้วก็เราก็เดินไปยัง ตู้โดยสารที่เราได้ทำการซื้อตั๋วไว้ครับ ตรงนี้ขออนุญาตผ่านตู้ของเจ้าหน้าที่นะครับ เพราะว่าเราอยู่ในขบวนรถแล้วนะครับ แล้วรถก็เตรียมพร้อมที่จะออกเดินทางครับ เราก็ขออนุญาตเดินผ่านเพื่อที่ยังไปยังโบกี้โดยสารครับ น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดครับผม
ต้นแม่เนี่ยเขาย้ายมาจาก
ออกจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้ว The passage is The Special Express Train Number 13 to Chiang Mai is now departing from Bangkok กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal. Please. กรุงเทพ Central Metro All departure from B Platform number 2. This train